ดูครับยืนกอดขาน่ารักมากๆเลยครับ โอ้ศรีนวลตกมันเลย มาถึงคำหมื่นศรีนวลตกมันเลยครับ ชาวบ้านตกใจไหมเนาะ สวัสดีครับผม วันนี้คำหมื่นจะได้เจอเพื่อนครั้งแรกครับ นี่เอา ครั้งแรกในรอบ2 เดือน ที่ยังไม่เคยเจอกัน อู้ น่ากลัวน่ากลัว จ้องจ้องน่ากลัว จำกันได้ไหม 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 ฟังผม เจอกันแล้วครับผมครั้งแรกในรอบ2 เดือนครับผม เดี๋ยวครับ โอ้เอา จะมีเสียงร้องลั่นหรือเปล่าครับผม จะทำให้ชาวบ้านหรือว่าทางวัดตกใจไหม โอ้ต่างกันเยอะเลย สัมผัสกันอยู่ครับผม ยังไม่ได้กรีดลั่นครับ โอ้ศรีนวลก็อ้วนไม่เบานะครับ แต่ศรีนวลก็ยังแพ้คำหมื่นอยู่ครับเรื่องความอ้วน ให้สัมผัสกันก่อนเดี๋ยวเวลาทำงานก็จะได้ไม่ต้อง กรีดลั่นงานนะครับ ยังงงกันอยู่ครับยังงงกันอยู่ยังตะลึงนะครับ ยังตะลึงกันอยู่ มาได้ไงคำหมื่นบอกมาได้ไง อ่ะคำหมื่นว่าศรีนวลมาได้ไง งงอยู่ครับ ยังอึ้งอยู่
ความ มันก็ไปทางกลางหน่อย
ล่ามไก่กันนี่ถอนมาหากันคักแท้
โอ้ยเอาแล้ว เริ่มกรีดแล้วเริ่มกรีดแล้วนี่แหละ ถ้าพูดกันทั้งคืนเป็นแบบนี้เลย
งานเข้า
มื้อแลงสิพากันฮ้องเลย
ครับเพราะว่าศรีนวลแกจะชอบ ไอ้นี่แหละครับเสียงยังสี่เนี่ยครับทั้งคืนเลย ศรีนวลชอบ
เป่าปาก เป่าปากเจ้าของเลย
โอ้กอดขาเลยครับ นี่ครับมาถึงก็กอดขาเลยครับเหมือน โอ้ ความคิดถึงความรักก็ยังเหมือนเดิมครับ ความรักความคิดถึงก็ยังเหมือนเดิมครับยืนกอดขา นี่ไม่ FC ครับผมดูภาพนี้ครับ ดูครับยืนกอดขาน่ารักมากๆเลยครับ โอ้ศรีนวลตกมันเลย มาถึงคำหมื่นศรีนวลตกมันเลยครับ น้ำมันไหลเลย นี่น้ำมันไหลเลยครับผม น้ำมันไหลเลยครับได้กอดเพื่อนสาว
หน่อย
นี่แหละครับผมความรักความผูกพันจริงๆเลยครับ ได้เจอเพื่อนได้ปลดปล่อย น้ำมันไหลเลยครับ ตกมันออก คืนนี้จะนอนที่ไหนเนาะศรีนวลเนาะ ต้นใหญ่มัดได้บ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มัดได้บ่
อยากเป็นข่าว ว่า
มาถึงนะ กอดกันแน่นเลยครับ
แต่อยากแต่ว่าไก่
ชาวบ้านจะตกใจไหมเนาะ ชาวบ้านจะตกใจไหมเนาะพี่บันดี จะตกใจไหมเนาะชาวบ้านจะกลัวไหมเนาะสองสาวเรา ของสาวชาวบ้านจะตกใจเด้อ โอ้สุดยอดเลยครับแม่แม่ FC ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ให้ทุกท่านทุกคน รับชมแล้วก็ รับชมความรู้สึกของเขาเองเลยนะครับ ว่าเขาคิดถึงกันแค่ไหนครับ ดูคำหมื่นครับดูคำหมื่นกอดขาแบบไม่ปล่อยเลย ศรีนวลก็ดีใจจนตกมันครับผม ศรีนวลก็ ตกดีใจจนตกมัน จะได้นอนไหมเนาะจะได้นอนไหมเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮาเฮาเฮา โอ้คือ สองสาวกรีดกรารไม่สนใจเพื่อนๆเลยไม่สนใจน้องๆไม่สนใจหนุ่มๆเลย แน่แน่แน่ศรีนวล โอ้ยจะไปเอาต้นกล้วยมาแบ่งกันกินแล้ว คืนนี้คำหมื่นจะได้นอนไหมเนาะคืนนี้ ฝุ่น โอ้โห ฝุ่นสุดยอดเลยครับ อันนี้ก็มีแม่ FC มาเยี่ยมเยอะครับผมมาป้อนกล้วยป้อนอะไรให้กำลังใจ น้องช้างกันเยอะเลยขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ทั้ง พี่ๆ FC ชัยมงคล FC น้องสิงห์นะครับผมแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ FC คำหมื่นศรีนวลนะครับผม มาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ แล้วงั้นเดี๋ยวคอยจะย้ายตัวนี้พี่ จะมัดตัวนี้แล้วคอยจะย้ายตัวมัดตัวนี้ นี่คอยจะมัดต้นนั้นจะมัดต้นนี้ คอยจะมัดต้นพุ่นต้นพุ่น มันจังบ่ถึงกันไก่มัดเลยต้นนี้ นี่ ครับเราก็จะมัดใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะย้ายคำหมื่นมาผูกต้นนี้เพื่อจะไม่ให้งวงถึงกันเดี๋ยวไม่ได้นอนนะครับ ก็ชัยมงคล ครับ สาวๆดีใจกันใหญ่เลยครับได้เจอกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ สองสาวด้วยนะครับผมแม่ FC นะครับ มาเจอกันครั้งแรกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำหมื่นและก็ศรีนวลด้วยครับ สวัสดีครับ